สวัสดีครับ ผมนนท์ธนนท์นะครับ วันนี้ดีใจมากนะครับ ที่ทางดอนนะครับชวนนนท์มาเล่นเกมนะครับ ซึ่งเป็นเกมนะครับที่ไม่มีชื่อด้วยเพราะนั้นเราคิดชื่อเลยนะจิ๊กซอว์ต่อให้ทันมันจิ๊กซอว์ยังไงเนี่ย อ่ะเอาเป็นว่าหลักๆเลยคือเขาบอกว่าให้กติกาคือให้ต่อให้ทัน มันคือไดโนเสาร์ถูกป่ะ
อูด
แค่ตีความรูปผมก็ผิดแล้วเนี่ย ตัวไม่ครบเธอ ตัวไม่ครบจ้า
มีคนชนะไปแล้วค่ะ
เออว่าอุ้ยพี่เขาเก่งอ่ะ ไม่ คือเนี่ย อิงไซส์ตามรูปเว้ย ก็เลยหาบล็อกที่มัน sizing ตามรูป เอาจริงไหม ลูกหมาก็ได้อันนั้นน่ะ แล้วนี่ก็เอ๊ะอิง เพราะว่ามันต้องบล็อกเท่าด้วยนะ รถถังนะ เอาเลยเปล่า
แต่ของอันเนี้ยอันเนี้ยขอเป็นแบบ สามสิบวิได้ไหมมันรู้สึกมันยากนะเออขอแบบ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คนที่แข่งสองคนไม่มีใครพูดว่าง่ายเลยนะ คนที่พูดว่าง่ายคือคนที่ไม่ได้เล่น
หนึ่งสองสามเริ่ม
ของไม่ครบอีกแล้ว มันต้องใช้อันนี้ว่ะ
ยี่สิบวิสุดท้ายครับ เอาเสร็จแล้ว ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นยังไงฝั่งนู้นยังไงต่อเลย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 
ไม่ ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่เกาะให้ด้วย หุ่นยนต์นี่จริงๆนี่ถือว่าเด็กผู้ชายหลายคนคุ้นเคยนะ เพราะเด็กส่วนมากต่อ ต่อหุ่นยนต์กันนะ แต่ผมเป็นคนหนึ่งผมไม่ต่อว่ะ มันต้องแย่งน้องอ่ะตอนนั้นอ่ะ
หนึ่งสองสาม อ่าครับผม
เจมบอกว่าผมตอนเด็กๆเนี่ย ผมรวยได้เลยนะ เพราะว่าต่อให้ผมไม่ต่อเนี่ย แต่ผมก็เล่นหุ้นพอสมควร
อันนี้ อีกสิบวินะคะ ต่อเวลา ถ้าต่อเวลาช่องแม่ห้าครับผมเริ่ม
ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามยี่ห้าห้าสี่ยี่สิบ เอาผิดไปแล้วนะ ได้ขอโทษได้ไหม
อ่าทำต่อเลยค่ะ
ขอโทษได้ไหมล่ะ
นี้ต่อเวลาด้วยการช่องแม่เจ็ดครับผมมาเริ่ม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดจริงๆมันได้นะ
อ๋ออ๋อ
แต่มันไม่ไม่ไม่ค่อยเกาะ
อ่าแต่ก็สำเร็จนะเออ
เนี่ย ทันอยู่เหรอ
อ่าผู้ชนะค่ะ
โอ้โหหุ่นยนต์ผมตัวใหญ่เวอร์ เลือกสัตว์มาสามชนิดก็ได้แต่ผมเลือกสักหนึ่งในนั้นเอาเอาที่เราโอเคด้วยอ่ะ เราก็อย่าไปลงโทษแบบไร้มนุษยธรรมขนาดนั้น ให้เขาได้เลือก อ๋อ ฟลามิงโก้ ฟลามิงโก้ก็จะพ้องกับท่าเดินของพี่หนูคลองเตยนะ นี่ดีนะเนี่ยเราเล่นชนะเราเลยไม่ต้องมาทำท่าอย่างนี้ ดีนะเนี่ยโอ้โหนี่ถ้าแพ้นี่แย่เลยต้องทำท่าอายขายหน้าคนแย่
ขออีกรอบได้ไหมคะ
อ่าเนี่ยเมื่อกี้เราไม่ดูไง เออ นี่ดีนะเนี่ยนี่ต้องมานี่ผมช่วยนะเนี่ยช่วยนะแต่นี่ถ้าสมมุติผมแพ้นี่แย่แล้วฮะผมต้องมาเดินอย่างนี้แล้ว ใช่ไหมแต่ว่าพอชนะมันไม่ต้องทำไง เท่ากับว่ายังไงบทลงโทษไม่ถึงเรา ได้ยังได้ยัง ไม่ตากล้องกันได้ยังฟุตเทจได้ยัง ผลงานล่าสุดนะครับต่อเลโก้สามแบบนะครับต่อตัวต่อนะครับ แล้วก็ตัวต่อหลวมมากนะครับต่อทันแค่ไม่กี่ตัวสูตรคูณท่องได้แค่ไม่กี่แม่นะครับ เรียนเชิญครับใครที่ชีวิตดีอยู่แล้วลองหาอะไรแบบนี้ที่ไม่ดีไม่ดีเล่นดูบ้างนะครับต้องท่องไปด้วยต้องต่อไปด้วยนี่ก็คือคอนเทนต์แหละฝากไว้ด้วยนะครับกับทางดอนนะครับวันนี้สนุกมากก็ขอบคุณมากที่ชวนมาเล่นยังไงก็ในส่วนผลงานครับก็ติดตามนนท์ได้ครับโซเชียลมีเดียช่องทุกช่องทางครับแล้วก็ปีนี้จะได้เจอกันทั้งในส่วนของอัลบั้มแล้วก็คอนเสิร์ตเดี่ยวครับก็ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับกระแสตอบรับในการโซเอาทั้งสองรอบภายในเวลาสั้นๆนะครับดีใจครับใครมีบัตรแล้วเจอกันใครไม่มีบัตรครับ หวังว่าปีหน้าจะได้เจอกันครับ